Five, six thousand times. Haven't I made it obvious?
สวัสดีครับทุกคนเข้าเกมมาตอนนี้ก็เจอกับอันนี้เลยฮะของใหม่เพิ่งมาขายเลย Marshmello วู้ฮู้ อันนี้เป็น Marshmello Verse นะฮะเป็นจักรวาลของ Marshmello นะและที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ Marshmello X Naruto ฮะดูครับ Marshmello ผสมกับ Naruto ก็จะกลายเป็นแบบนี้ โอ้พระเจ้าโอ้โห <laughs> อย่างจ้าวนะคือผมไม่ได้คิดไปเองนะว่ามันเหมือนนินจาจริงนะครับเพราะเขาก็ใช้ชื่อว่า Marshinobi นะฮะเออ marshinobi นะเขาไม่ได้ X กับนารูโตะนะทุกคนผมพูดเล่นนะครับก็เป็นการใส่ความเป็นนินจาลงไปใน Marshmello นะครับผมนะอืมดูทุกคนก็จะมีผ้าคาดหัวนะฮะคล้ายๆกับพวกนารูโตะแล้วก็สัญลักษณ์นะครับผมนะนี่สัญลักษณ์ของแคว้นของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะหาไม่เจอจริงๆถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะฮะโอเคแล้วก็มีดาบด้วยนะโอ้โหอย่างเท่นี่แล้วก็เป็นอาวุธของเขานะครับจะใส่ความลายเส้นที่เป็นการ์ตูนเข้าไปนะทุกคนไม่ได้เหมือนกับเออ skin ปกติปกตินะแล้วก็มี Marshmello ผู้หญิงด้วยนะครับมาขายพร้อมกันนะลดราคาเหลือ สองพันหกร้อย นะทุกคนถ้าเป็นเต็มก็ สี่พันสี่ร้อย นะฮะโอ้โหถือว่าคุ้มมากๆนะแล้วก็ได้ Marshmello ผู้หญิงด้วยนะครับถ้าเต้นเนี่ยผมไปหาดูแล้วนะครับยังไม่มีใน YouTube เลยนะเพลงนี้แต่เป็นเพลงที่เจ๋งจริงๆนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงใหม่ของเขาหรือเปล่าเนี่ยถ้าถามว่าอันนี้เป็นการที่ Fortnite เอามาทำเองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นการร่วมมือระหว่าง Fortnite กับ Marshmello เลยนะทุกคนเพราะว่า Marshmello เองเขาก็โพสต์ด้วยนะครับเขาว่าเขาเล่น skin นี้อยู่นะอ่าเออโพสต์ใน Facebook Page ของเขาเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะฮะโอเคผมก็จะทำการกดซื้อแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์ให้กันหน่อยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่า Marshmello เนี่ยมันมีร่างนินจาด้วยนะเอออย่างเท่ไปกดละ วู้ สุดจ้าบ โอเคได้ท่าเต้นมาแล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ยบั๊กเฉยทุกคน เอ้าทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยหลอกขาย skin มะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตัวผมมันเป็นอย่างนั้นอะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเอ่อ Astro Jack ก่อนแล้วกลับเป็น Marshmello ฮะ Marshmello Shinobin Marshinobi โอเค Marshinobi กลับมาโอเคกลับมาปกติแล้วนะฮะอ่ะลองเต้นหน่อย วู้ สำหรับเด็กที่เพิ่งเกิดนะครับอาจจะไม่รู้ว่า Marshmello คือใครนะ Marshmello เป็นดีเจชื่อดังนะครับในยุคที่ อี ดี เอ็ม ดังมากๆเนี่ยถ้าพูดถึง ดี เจ สักคนที่ยุค อี ดี เอ็ม ดังมากๆเนี่ยต้องมีชื่อ Marshmello ติดอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับมีเพลงฮิตระดับพันล้านวิวเนี่ยอย่าง Alone นะฮะเออคือผมก็ชอบนะในยุคนั้นแบบเจ๋งจริงๆนะครับส่วนเดี๋ยวนี้เขาก็ผันตัวมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะฮะแล้วก็ทำเพลงให้ร่วมกับคนอื่นเยอะแยะมากขึ้นนะถือว่าเป็นบุคคลที่เจ๋งมากๆนะครับภายใต้หน้ากาก Marshmello คือใครเนี่ยก็ ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะฮะแต่มีข่าวว่าเขาคือ ดี เจ ดอท คอม นั่นเองนะฮะ .com นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้รู้จริงอะไรมากนะครับยังไงก็ถ้าใครรู้จริงหรือเป็นแฟนคลับ Marshmello ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะอ่าเฮ้ยเอ็งมันหลบกระสุนนะชื่อท่าอะไรวะ
ยังไม่รู้เลยนะว่าเก็บเก็บแมทในเต็นท์ได้
โอ้ย
นี่ The Matrix
ฮะ
ไม่แต่เอ็งท่าเอ็งนานจังวะชื่อท่าอะไรพี่ต้องมีดิเพราะพี่ก็ซื้อเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดอะแมทริก
The Matrix ครับ The Matrix ครับเสียดาย The Matrix ภาคใหม่ไม่ค่อยฮิตมันดันเข้าพร้อม Spider-Man ไงทุกคน
<chuckles>
เรียกว่ากบเลยดีกว่าพี่
เจ๊งเลย
สู้ สู้
สู้อะไรวะ
สู้ โรนัลโดไงพี่
อู้อ๋อโรนัลโดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สู้
ไปเมืองนี้ไหม
ได้พี่ได้ได้ได้เลย
โคตรฮา
แล้ว
ผมไอ้นี่อยู่ปั๊มก่อนแล้ว
อยู่ในโดม
เดี๋ยวรอก่อน
อืม
โอเค
โดนลุมอีกแล้ววะ What the fuck
กลับไปเฮ้ย
ขวา
ไม่ได้ปะผมติดหลืบอะพี่ผมออกไม่ได้
ไอ้จิงตายยัง skin จิงอ่ะ
ไม่
ยังน่าจะยังนะยังยังอยู่พี่
ไม่เลย
น็อก
สวย
มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยแรงค้างเฮ้ย
<chuckles>
ลงก่อนอยู่ไหนไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
ในพุ่มหญ้าปะวะไอ้ตัวที่น็อกไปไหนวะ
อยู่ข้างบนพี่
โอเคพี่เช็คได้นี่หว่าเช็คแป๊บหนีไปไหน
อ๋ออยู่ข้างบนนี่หว่า
สองตัวข้างบนสองตัวข้างบนสวย
ตายหนึ่งมั้งตายตายตาย
สวยโหดูเดือด
อะ
เฮ้ยทุกคนมามาสับประสานประสานมือประสานมือ
ประสานมือ
ประสานมือประสานมือ
เออ
เอื้อมาแล้วประสานมือ
เออ
ขอพลังใจ
คาถานินจา ชุบชีวิต
ถามว่าเวสีคือชีพ
<chuckles>
สัมภเวสี
มันหัว <laughs> เฮ้ยไม่ว่าว่าอะไรน้องเขาเกิน
สัมภเวสีคือชีพ
ไปแล้วจ้า
ไอเบียร์
โอ้โหพูดอย่างนี้กู
เอาก็จริงเว้ยมันเป็นคาถาชุบคนตายขึ้นมา
เนี่ย เนี่ย
สัมภเวสี
น้องพูดแบบนี้พี่พี่ไอ้เหี้ยถ้าเป็นกูเป็นเพื่อนนะกูกดออกเกมนะเหี้ยจริงๆ
<chuckles>
โอ้สี
ติเต้ติเต้ยังเดือด
เจ็ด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 สอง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 ประมาณ
เมา
ไอเบียร์มีสไปเดอร์แมนไหม
สามสี่ที่ จะไปได้มา
โอ้เฮ้ยเดือดเดือด
เอ้ยในในติดก็มีนะ
น้ำเงิน มาดิ
ตอนนั้นเดือดมาก
ตรงเราก็มีนะเนี่ยฝั่งน่ะ
โอ้มันเท่จังเลยว่า Marshmello ตัวนี้
ไม่ใช่ตรงนี้เราก็มี
แล้วตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เอาเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ปะ
Marshmello
เอาตรงไหนก่อนเอาตรงไหนก่อน
เอาเอาข้างหลังเราก่อนเอาข้างหลังเรา
พี่ตามเองอยู่ก่อนพี่ตาม
ตรงไหนวะ
ข้างหลัง
เองอยู่
มาผมหน้าผมเนี่ย
มันกดไอ้นี่ได้
แตก
อุ้ย
แตก
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้อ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 ง
มากำลังไปกำลังไปกำลังไป
รู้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 
เผา
อืม
เผา
สวยสวยมังกรตกสวยสวยเก็บไป
อันนี้อันนี้ไฟกันแล้วเหรอ
ไปแล้วไฟแล้วไฟเอ็ม
ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไฟเอ็ม
ไฟ
ก็แตกก็แตกก็แตกข้างล่างก็แตกแล้วข้างล่างก็แตกแล้ว
เปลี่ยนแม็กนานชิบหายเลยปืนกล
เอ้ยพี่ตัวข้างล่าง
อยู่นี่อยู่กับพี่ตัวหนึ่ง
ยาวดิ ขอกุดนะขอกุดนะขอกุดนะ
อยู่กับพี่ตัวหนึ่ง
อุ้ยอะไรวะ พี่พี่รู้สึกได้พี่รู้สึกได้
มันไปช่วยทันเหรอวะ
ไอ้เจี๊ยบอยู่ไหนนี่ รู้ตรงมั้ยรู้ตรงมั้ยรู้ตรงมั้ย
เฮ้ย
พี่รู้พี่รู้ต้องรู้สึกก่อนได้ได้ป่าวไม่ได้ปะเอาเลยเราเก็บการ์ดเอา
พี่เบียร์กำลังไป
เดี๋ยวเร็วเลยเพื่อน
เดี๋ยวเบียร์ไปฟรี
ชุบเองทันวะ
เร็วเร็วเลย ได้อยู่ได้ได้พี่รู้มียาปะ
ไอ้
ไม่มีไม่มียา
พี่อาร์ตโดนไปสามสอง
เองมียาไหม
ผมเอ้ยเดี๋ยวสไปเดอร์แมนเข้าวงเอาสไปเดอร์แมนเข้าวงเอา
นะครับ
พี่จะตายพี่ตายก่อนเอง ใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเขาเก็บการ์ดไปก่อนเลย
ไม่ อุ้ย
พี่ผมพลาดหรอพี่ผมตายแน่นอน
โอ้ย
เองอย่าพลาดดิ เฮ้ย รอดเว้ย
รอดเหมือนกันรอดแล้ว แต่ว่าผมไม่
<laughs> สุดยอดไอ้น้องชาย
ได้ไก่แล้ว
ไอเบียร์ไอเบียร์อยู่ไหนเนี่ย
อ่า
นี่ครับ
โอเคโอเค
พี่พี่อาร์ตโดนพี่อาร์ตโดน
อาร์ตเป็นไงวะ
เออรอดพี่รอดรอด
โดน
โอเคโอเคมันโคตรตึงเลยว่ะ
สบาย
โอ้
เจ๊ง
เฮ้ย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 โอ้โหในบ้าน
ก็ไม่ได้ลงไม่
โอเคครับ
อยู่ในบ้านไอ้บ้า
โอ
เรียบ้ร้อย
เฮ้ยได้ไม่คิด
เดี๋ยวไปชุบกับรถกัน
เออปั๊มยาชิวด้วย
มันอยู่ในบ้านตัวเดียวตัวเดียวมันเนียนในบ้านอ่ะมันแอบแปลว่ามันป๊อต
พี่อาร์ตมีตัวตามพี่อาร์ต
ผม
สวยครับ
พี่อาร์ตมีตัวตามตัวระวังนะ
ตรงไหนก่อน
ตัวนั้นอ่ะพี่
เหล็ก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 อาร์ตอย่าลืมเหล็ก
พ่อไปอยู่บ้านอานาดาเปล่า
ไม่มีเหล็กพี่
พี่มีศพพี่มี
น้องเขาเก็บไปแล้ว
เบียร์เหล็ก
น้องเขาเก็บไปแล้ว
ผมเหล็กไปแล้วเอ้ยผมเก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ใช้ดิใช้ดิแปะเหล็กแปะเหล็ก
ก็ใช้ดีใช้ดีใช้ดีเหล็กอะฮัลโหล
แปะเหล็ก
แปะแปะแปะ
ไม่ใช่เหล็กนี้ <laughs> ไม่ใช่เหล็กนี้เหล็ก
แปะเหล็กแปะเหล็กแปะเหล็ก
อ๋อ
เหล็กเหล็กเหล็กไอ้นั่นน่ะเหล็กไอ้นั่นน่ะเหล็กเหล็กไอ้แพท
เหล็ก
โอ้
เออ
แผ่นเหล็กอะ
แปะเป็นซะที
อ๋อ
สู้น้อง
<laughs> หมดดิ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจ
สไปเดอร์
นี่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 
สไปเดอร์คาคาชิ
โอ้ยไม่รู้หัวผมโผล่ตรงไหนเนี่ย
ก็แตกก็แตกแล้วก็แตกแล้ว ตาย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 
สวย
เอ้ากูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
คาคาชิเองไปชุบพี่ไปถ้าเองไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
บิวบิวบิวปิดบิวปิดก่อนคาคาชิเหล็กแปะเหล็กคาคาชิแปะเหล็กด้วย
อะไรนะ
บิวปิดแล้วแปะเหล็ก
แปลเล็ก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 
เอ อ มึงแปะตรง
อะไรวะ
เฮ้ยระวังคาคาชิ
เก็บ
เอาเอาไปชุบเสื้ออย่าไปชุบเสื้อ
กันไว้กันไว้กันไว้ระวังบนหัวระวังหัวไอ้บิ
ต่อพลังหน่อย
ไอ้กรระวังหัว
เออโอ้
เห็นไหมเห็นไหมสไปเดอร์แมนอ่ะเห็นไหม
โอ้ยจะตายจะตายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
สัมภเวสีคืนชีพ
เดี๋ยวพี่กลับ เฮียสัมภเวสีอีกครับ อยู่ไหนไอ้สัมภเวสี
เอ๊ะ
ฆ่ากูไอ้เวน
เอ๊ะ
หลังไอ้นู่น
โอ
กล้วยก้ล้วยกล้วย
โอ้ยิงอะไรเยอะขนาดนี้
ตัวนี้มีกล้วย
โอ้
พี่ผมโดนตุนว่ะพี่ผมโดนตุนว่ะ
พี่
ไปไปไปพี่ดูวิ่ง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 
เอก พี่ก็โดนว่ะไอ้หำ
หลังเข้าว่ะ ตัวนี้หนึ่งตัวพี่
กี่ตัวกี่ตัว ใช่ไหม
สวย
เดี๋ยวพี่
อ้า
ยา
ไปชุบไปชุบ
ตายวง
เออโดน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 
อ้า
โดนเตยโดนเตยโดนเตย
ใครใครใครก็ได้มาชุบหน่อยใครได้มาชุบหน่อย
โอ้
โดนเตย โอ้มันลำบากจังวะ
ใครก็ได้มาชุบหน่อย โอ้
มันชูไม่ได้แล้วพี่
ทุบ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 
ไม่มีบิวไม่มีบิว
ทุบดิ
ทุบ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 
ลงไปข้างล่างทุบตรงไปข้างล่าง ทุบทุบทุบลงมาข้างล่างทุบลงมาข้างล่าง
โอ้ย หายเดียวไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วพี่โอ้ผมตาย
แม่ง
โอ้ผมตายโอ้โหมันลุมเซิงอ่ะ
ลุมเซิร์
โอ้โหแม่งดักหน้า
ทำไมผมเก่งอย่างวะค่าศูนย์ตัว
พี่รุดมาแล้วพี่รุดพี่รุดมาแล้ว
เออ ยอมเลยมอบ
มาซ้ำผมปะ
มอบแต่โดยดี
พี่รุดชุบได้โอ้โหไม่ทันแล้ว
ที่อื่นมาดิที่อื่นอ่ะเอาเหลือพี่คนเดียวเหรอ
ไปแล้วพี่เดี๋ยวแล้ว
สี่ต่อหนึ่งเหรอ
น่าจะสี่หนึ่งน่าจะสี่หนึ่ง
ถ้ากูชนะให้อะไร
ให้ใจไปเลย
ไม่ไม่ไม่มีมีพี่ต้อง
ความหล่อเท่ได้ความหล่อเท่
พี่ต้องพูดว่าสามคนกับอีกหนึ่งคน
โอ้โห บ้านนี้ก็ไม่มีประตูฝั่งนี้บ้างวะ
เอ้าตีหนึ่งเลยอ่ะ
เฮ้ย
สองว่ะ
ที่สองว่ะ
เซ็งอะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ